สวัสดีครับผม FC มื้อนี้ไอ้เอาศิลป์คนเก่านะครับ
ใส่กรอบเลย
เอาศิลป์ผู้แดงเพิ่นได้ไปเฮ็ดนานผัก มาแล้วเพิ่น
ลงเพจมา
คล้ายๆว่า แมคโครนั่นได้ไปขุดลอกสามาแล้วเทื่อหนึ่งนะครับแล้วก็ตักดินขึ้นมาบก หมายถึงมาไว้ในพื้นที่ ปกติเรานะครับ แล้วก็เพิ่นก็ได้ไปเฮ็ดผัก
แป้งผัก
ไปเฮ็ดแปลงผักนะครับ ซึ่งว่าก็ผ่านการไอ้มีรถไถไปปั่นอีกเทื่อหนึ่งบ่
รถ ปั่นป่วนเฮาก็
บัดนี้ก็ได้ ไปพบเจอกับสิ่งนี้ครับ ซึ่งว่าเป็นหินลักษณะแบบ ผมคิดว่าในพื้นที่ของดินหรือว่าธาตุของในดินจริงๆเขตนี้บ่น่ามีนะครับ สิ่งนี้มันน่าจะมาจาก นอกโลกหรือเปล่าครับ เพราะว่าหว่างประมาณ 4-5 มื้อที่แล้วผมก็เพิ่งได้ถ่าย
มีคนเคยได้คือกัน
มีคนได้ก่อนหน้านี้ครับที่ว่ารูปผมถ่ายลงใน Facebook ครับก็คล้ายๆกันครับแต่ตัวนั้นก้อนใหญ่แต่ก้อนนี้รู้สึกว่าเป็นก้อนเล็กแต่ว่ามีความเงาวาวแล้วก็มีหลุม หลุมคล้ายๆเหมือนการกัดกร่อนหรือการเผาไหม้ครับผมคิดว่า การสันนิษฐานไปได้น่าจะเป็นอุกกาบาตหรือเศษดาวตกที่ตกลงมาใส่สระเก่านะครับแล้วก็เกิดการเย็นตัวลงเพราะว่าผมคิดว่าหันตกในขี้ดินหรือภาคปกตินี่มันน่าจะเผาไหม้ไปเบิด ตัวนี้มันตกใส่น้ำเนาะเพราะว่ามันเป็นสายดินเก่าเลยเนาะ เลยเหลือไว้ส่ำนี้ครับก็ ประมาณ1นิ้วนี่แหละครับ
บ้านน้องเฮามันเอิ้นจันทคราสบ่หรือว่าจังได
ผมก็อยากถามผู้รู้นะครับว่าผู้ใดมีความรู้หรือว่านักวิทยาศาสตร์ทางด้านใดนี่มา
เป็นจันทคราสบ่
เคยเห็นเคยพบเจอวัตถุแบบนี้บ่ก็ให้ ถามความรู้นะครับ ท่านผู้ใดมีความรู้สึก
แต่มันแปลกมากๆเลย
การรู้ แต่ว่าแปลกมากเลยครับปกติดินจะบ่มี หมายถึง ในเนื้อดินของเขตบ้านผมน่าจะบ่มีวัตถุแบบนี้ครับน่าจะมาจากทางนอกโลก แต่ว่าท่านผู้ใดมีความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์ก็ลองอธิบายให้ฟังหน่อยนะครับท่านผู้ใดมีความรู้ ครับเป็นสิ่งที่
แต่บ่เห็นง่ายๆ
บ่ค่อยได้พบเจอครับแม้แต่ภูเขาทั้งลูกเราไปซื้อหินที่เขาโม่มายังบ่มีครับลักษณะแบบนี้ นี่ครับเจ้าของครับ ผู้ใดได้พบเจอก็ ถือว่าเป็นเรื่องแปลกนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้หว่าง 3-4 มื้อผมมีตัวอย่างของแท้ที่เพิ่นไปเก็บมาได้แต่มันเป็นก้อนใหญ่นะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะคล้ายกันมากเลยครับแต่ว่าเป็นก้อนเล็ก มีความเงาวาวอยู่ในเนื้อผิวนะครับแล้วก็มีหลุม
ใส่กรอบไว้ให้ไฟ
คล้ายๆหลุมการกัดกร่อนหรือการเผาไหม้มาจากนอกโลกครับซึ่งว่าเป็นเรื่องที่แปลกมากสำหรับ
ใส่
ถ้าบ่มีการขุดสาคงจะบ่ได้เจอครับผมคิดว่าสานั้นคงลงไปลึกอยู่มากคือกัน
เฮ้ยเปิดไฟหน้าทีล่ะ
จั่งใดก็นี่แหละครับเจ้าของครับ